สวัสดีครับ สวัสดีพี่นักเทรดทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Coach Gun นะครับจากกลุ่ม tradegubgun นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนมือใหม่นะครับที่อยากจะเข้ามาในวงการเทรดนะครับผมจะสอนให้ เรื่องพื้นฐานที่เราควรรู้ให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องไปไล่ดูแล้วดูคลิปนี้จบเทรดเป็นแน่นอนครับ มามีเรื่องอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับ อ่ะก่อนจะเข้าเรื่องแล้วกัน คือใครนะครับที่อยากเทรดด้วยกันนะครับผมสามารถที่จะ add Line tradegubgun มาได้เลยนะครับผมแล้วก็มีแอดด้วยนะครับซึ่งกลุ่มของผมเนี่ยให้อะไรบ้างนะครับ ให้เรื่องของสัญญาณให้เรื่องของความรู้นะครับผมให้เรื่องของ indicator แล้วก็ให้เรื่องของสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายนะครับถ้าเรามาเทรดด้วยกันนะครับผมแล้วสายงานของผมเนี่ยคืออยู่สายงานของเทรดกับแว่นนั่นเองนะครับใครที่รู้จักเนี่ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกได้นะครับเราสายงานเดียวกัน ส่วนนะครับผม ใครที่อยากติดตาม IG ผมนะIG นี้ผมนะครับผมขึ้น IG ให้ดูปึ้ม อันนี้ก็เป็น IG ผมนะครับ สามารถที่จะไปติดตามมันได้นะครับ เพื่อที่จะ เผื่อมีคงเผื่ออัปเดตข่าวสารกันประมาณนั้นประมาณนั้นมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างนี้ครับเราเรื่องแรกที่ผมจะสอนเนี่ยคือเรื่องของการคำนวณจุดกันก่อนนะครับคือไงครับ เราเห็นราคาทองตรงนี้ไหมครับอันนี้คือราคาของมันนะครับ มุมขวาเนี่ย ถ้าวิ่ง 100 จุดนะครับ เราจะบวกลบ 1 ราคานะครับ เช่นตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ 3,000 นะครับ ถ้าวิ่งขึ้น 100 จุดแสดงว่าตอนนี้เท่ากับ 3,001 ถ้าวิ่งลงแสดงว่าเท่ากับ 2,999 แต่กรณีกลับกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นวิ่ง 500 จุดล่ะ ราคาทองคำก็จะเท่ากับ 3,500 ถูกไหม แต่ถ้าวิ่งลงราคาทองคำก็จะเท่ากับ 2,995 ประมาณนี้ อันนี้ทำความเข้าใจก่อน ส่วนเรื่องหลอตนะครับหลอตเนี่ยคืออะไรครับหลอตเนี่ยคือเหมือนเป็นจำนวนเขาเรียกว่าไงนะ ขนาดของกระสุนละกัน ขนาดของเงินละกันที่เราลง ไปเทรดกับกราฟประมาณนั้นนะครับ ผมอธิบายแบบบ้านๆแล้วกันไม่แบบไม่ต้อง advance หรอกเนาะ ถ้าเราออกหลอต0.01 ครับ อันนี้ก็คือหลอตต่ำสุดที่เราสามารถที่จะออกได้นะ0.01 เนี่ย ถ้าวิ่ง 100 จุดเราก็เท่ากับบวกลบ 1 เหรียญ ถ้าออกหลอต0.1 ถ้าวิ่ง 100 จุดเนี่ยเราก็จะบวกลบ 10 เหรียญประมาณนั้นนะครับ ถ้าถูกทางก็บวก 10 เหรียญ ถ้าผิดทางก็ลบ 10 เหรียญ ประมาณนั้น หรือถ้าสมมติว่าเราออกหลอต0.01 แล้วเราวิ่งสัก 500 จุดแล้วกัน แล้วถ้าเราบวกเราก็บวก 50 เหรียญไง แต่ถ้าเราลบอยู่เราก็ลบ 50 เหรียญ ประมาณนั้น อันนี้คือเรื่องจุดคือง่ายมาก ไม่มีอะไรเลย ส่วนคอนเซปต์การเล่นของมันเนี่ยคือยังไงครับ หรือว่าการทำกำไรของมันเนี่ยคือยังไง เรามาดูกัน สมมติว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ มันวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับผม ถ้าเราคาดการณ์แล้วว่ากราฟจะขึ้นเนี่ย เราทำการเข้าออเดอร์ buy ไว้ตรงนี้นะครับเอาสมมุตินะ เราทำการเข้าออเดอร์ buy ไว้ ถ้ากราฟขึ้นเรากำไร ถ้ากราฟลงเราขาดทุน มีแค่นั้นเลยครับ มีแค่นั้นเลย มีแค่นั้นเลย ผมยกตัวอย่างในกรณีสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์จริงๆแล้วกันนะ สมมติว่าเราเข้าไอ้เชี่ยเดี๋ยวกราฟมันขึ้นได้เลยว่ะเราตั้งเลยครับ เรา SL เท่าไหร่ เอาสมมติว่า SL 1,000 จุดแล้วกัน สมมตินะครับ1,000 จุด 1,000 จุด TP เท่าไหร่ TP 2,000 จุดแล้วกัน2,000 จุด ถ้าเราออก 0.01 ตรงนี้นะครับผม แล้วเวลากราฟเนี่ยมันลงมาชน SL แล้วเนี่ย แสดงว่าถ้าเราติดลบ1,000 จุดเราก็จะเสีย 10 เหรียญ ถ้าขึ้นไป เราก็จะได้ทั้งหมด 20 เหรียญ เพราะเรา TP 2,000 จุด อันนี้คือพอเข้าใจนะครับ ผมจะไม่พูดถึงเรื่องหลอตแล้วนะ โอเค ก็คืออย่างนี้ครับ เรามาคุยดูกันต่อครับว่ามันมีเทคนิคหรือว่ามีอะไรกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างนี้ คือสมมติว่าเราทำการเข้าออเดอร์ buy ไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราตั้ง TP ตรงนี้ แล้วเรา SL ตรงนี้ สมมตินะครับ ถ้ากราฟมันขึ้นไปเกือบชนอ่ะ แล้วมันไม่ชน TP เราอะแล้วมันลงมาอย่างเงี้ย SL เราเนี่ย เราเสียใจปะเราแบบโอ้โหไอ้เหี้ยบวกไม่เก็บเซ็งชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ครับ ถ้ากราฟขึ้นไปแบบนี้แล้ว เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะว่าเราจะเก็บหรือเปล่า จะเก็บเลยก็ได้ หรือจะปล่อยชน TP ก็ได้ แต่ถ้าเราปล่อยชน TP วิธี save ความเสี่ยงที่ให้ที่ดีที่สุดนะครับ คือการเลื่อน SL นะครับผมมากันหน้าออเดอร์เราแบบนี้ เพราะแสดงว่าถ้ากราฟเนี่ยมีการลงมาโดน SL หน้าออเดอร์เราเนี่ย เราจะตัดกำไรแทนนะครับ แต่จะไม่ตัดขาดทุนแล้ว เพราะเรายก SL เนี่ยมากันหน้าออเดอร์แล้วไง เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น เออ แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเรา sell ล่ะ ก็แค่กลับฝั่งกันครับผม มันก็ไม่มีอะไรเลย คอนเซปต์เดิมเลย ถ้ากราฟลงมากำไร ถ้ากราฟขึ้นไปขาดทุน แค่นั้นเลย มีแค่นี้แหละ <laughs> เออ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ แล้วเรามาดูเรื่องของกราฟกันก่อนดีกว่าว่ากราฟเนี่ยมันมีลักษณะยังไงนะครับ คือกราฟเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าเวลาลงมันจะไม่ลงอย่างนี้นะ แต่เวลามันขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น ปรับตัวลงขึ้น ปรับตัวลงขึ้น ปรับตัวลงอะไรอย่างเงี้ย หรือเวลามันลงอ่ะ มันก็จะลงปรับตัวขึ้นลงปรับตัวขึ้นลงปรับตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งกราฟนะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด3แบบหรือว่า3เทรนนั่นเอง ก็คือ up trend จะเป็นอย่างนี้ sideway ประมาณนี้ sideway sideway หรือว่า down trend ก็จะประมาณนี้ แค่นี้แหละขาขึ้น ขาลง แล้วก็ sideway กราฟมีแค่นี้เลย3เทรน ซึ่งเวลาเราเทรดนะครับผม เราก็จะโฟกัสตามเทรนเป็นหลักนะครับ เพราะว่าใครเคยได้ยินไหมว่าแบบว่า trend is your friend อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้น ก็คือว่าถ้ากราฟเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย เราก็จะหาจุด buy กันนะครับผม แต่ถ้ากราฟเป็นเทรนขาลง เราก็จะหาจุด sell กัน ถ้ากราฟมันเป็น sideway เราก็จะเก็บตามกรอบแบบนี้ ประมาณนี้ ก็คือว่าถ้ากราฟลงมาเปิด buy ขึ้นไป ถ้ากราฟขึ้นไปตบ sell ลงมาอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือในกรณี sideway แต่ถ้ากราฟเป็นเทรนขาขึ้น เวลากราฟมันย่อลงมาเนี่ย เราก็จะหาจุด buy กัน เวลามันย่อลงมาก็หาจุด buy กัน เวลามันลงเราก็จะ เวลามันเด้งขึ้นเนี่ยเราก็จะหาจุด sell ประมาณนี้ครับ ก็คือเราเทรดตามเทรนนั่นเอง ซึ่งมาเรามาพูดถึงเรื่องเทคนิคที่เราจะใช้กันดีกว่านะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนเข้าเทคนิคมาเรียนเรื่องโครงสร้างราคากันก่อนดีกว่า สมมตินะครับผมว่ากราฟเนี่ยมันยก high ยก low ใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้ ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นเทรนขาขึ้นที่เรามองกันชัดเจนอยู่แล้ว ซึ่งเวลามันกลับเทรนเนี่ย หรือว่ามันเปลี่ยนเทรนเนี่ย เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือกราฟเนี่ยมีการย่อลงมาครับ และมีการหลุด low แรก หลุด low ก่อนหน้า ก็คือ low นี้ถูกไหม มันหลุด low นี้ปุ๊บ แสดงว่าอะไรครับ โครงสร้างราคาเสียแล้ว พอโครงสร้างราคาเสียปุ๊บเนี่ย เวลากราฟมันเด้งกลับไปเนี่ย เราจะต้องหาจุด sell แล้ว ซึ่งจุด sell คือตรงไหน ก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็คือเป็นไหล่ของมันนั่นเองนะครับเป็นไหล่ของมันอย่างนี้ ซึ่ง pattern เนี้ยมันก็จะเป็น pattern QM แล้วเดี๋ยวมันก็จะลึกไปอีก มือใหม่ก็จะไม่รู้อีกแต่เอาเป็นว่าเราก็จะไปหาจุด sell แล้วกัน ประมาณนี้ เวลากราฟขึ้นมาอาจจะมีการลงต่อแล้วก็ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้คือเวลามันเปลี่ยนโครงสร้างราคานะแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นขาลงล่ะ ขาลง สมมติมันเป็นขาลงอยู่ ขาลงงี้ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บแล้วกราฟมันมีการดีดขึ้นมา หรือว่าทะลุ high ก่อนหน้าเนี่ย เวลากราฟมันย่อลงมาเนี่ยเห็นปะอาจจะไปขึ้นต่ออย่างนี้ นี่คือการทำลายโครงสร้างราคาครับ แค่นี้เลย โครงสร้างราคามีแค่นี้ อย่าไปรู้อะไรเยอะรู้แค่พื้นๆไปก่อน ทีนี้เนี่ยเราก็รู้เรื่องของ จุดไปแล้ว เรื่องของหลอดไปแล้ว เรื่องของกราฟ เรื่องของเทรนอะไรอย่างนี้ไปแล้ว เรื่องของตัวอย่างการเข้าออเดอร์ไปแล้วทีนี้ครับ เรื่องของที่ต่อไปที่ผมจะสอนเนี่ยคือเรื่องของการบริหารพอร์ตครับ ซึ่งในคนส่วนใหญ่นะครับผม คือเขาก็จะสอนให้เรา MM คือจำนวนพอร์ต อย่างเช่นสมมติว่าเรามีพอร์ต จำนวนเงินในพอร์ตเราเนี่ยอยู่ที่ 100 เหรียญนะครับ 100 เหรียญ เราอาจจะยอมแพ้ได้แบบอย่างเช่น ทีละแผนละ 10% 5% อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำนวณเอาจากจุด ที่เราเข้าแล้วกันว่าเรา SL เท่าไหร่ อย่างเช่นเรายอมเสียต่อแผนได้ 10 เหรียญแล้วกัน ก็คือ 10% ของพอร์ตใช่ไหม แสดงว่า SL ต่อแผนเราเนี่ยเราก็ต้องเสียอยู่ที่ 10 เหรียญประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเนี่ยครับ จะไม่สอนเรื่องการ MM แบบนี้นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะในกรณีที่ว่าสมมุตินะครับ ว่ากราฟมันแบบว่ามันลงแล้วกัน แล้วเราไป buy นะครับผม แล้วเราหวังว่าจะให้มันขึ้น แล้วกราฟมันลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็จะติดลบเรื่อยๆใช่ป่ะ แต่เราอะครับ ก็ยัง แต่ด้วยความที่เราพยายามต้องคิดเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วแหละ ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันต้องกลับไปบวกเว้ย เราก็อาจจะออกไม้เพิ่ม เราออกไม้เพิ่มนะครับ ถ้ามันลงมาอีก อ้าว ติดลบหนักกว่าเดิมอีก เพราะมีไม้แรกติดลบมาแล้ว ไม้สองก็ยังติดลบอีก อ้าว ทำไงทีนี้ เราก็ออกอีก เพื่อหวังที่ว่ากราฟเนี่ยมันจะมีการขึ้นไปนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถที่จะบวกหรือปิดหนีได้ แต่ถ้ากราฟมันใจดีแบบนี้เนี่ย คนในตลาดก็คงไม่ ก็คงสำเร็จกันง่ายๆแล้วแหละครับ ถูกไหม แล้วสรุปครับคืออะไรครับ ลากจนพอร์ตแตกเลย ก็คือ100เหรียญเนี่ยหายไปหมดเลย พอร์ตแตกแล้ว แต่กลับกันครับ ถ้าผมสอนเทรดเนี่ย ผมจะไม่สอนให้เรา MM โดยการที่เอาเงินทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมาลงแล้วก็มา MM เอา แต่ผมจะสอนอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเรามีงบอยู่100เหรียญ ผมอาจจะให้เราแบ่งเนี่ย20เหรียญเนี่ย5กองก็ได้20เหรียญ5กอง หรือว่า10เหรียญ10กองก็ได้ ก็แล้วแต่เราจะรับความเสี่ยงนะครับ อย่างนี้ ซึ่ง 20 เหรียญนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไป overtrade ได้ หรือว่าเอาเงินน้อยไปแลกเงินมากนั่นก็คือออกเต็มที่เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเสียยังไงเนี่ยเราก็เสียที่ 20 เหรียญอยู่แล้ว แต่ถ้าเราได้โดยการที่เรา overtrade เนี่ยเราอาจจะโต 5 เท่า 10 เท่าของพอร์ตก็ได้ ถูกไหมแต่เวลาเราเจ็บเนี่ยเราเจ็บแค่20เหรียญเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการบริหารนอกพอร์ตเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่ work กว่าการที่ว่าเรามาบริหารเองในพอร์ตโดยใช้เงินจำนวนทั้งหมดแต่ผมมองว่าให้เอาเงินจำนวนทั้งหมดเนี่ยมาแบ่งเป็นกองกองดีกว่าแล้วยอมเสียทีละกองดีกว่าประมาณนั้น อ่ะเรื่อง MM หรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปรู้กันในกลุ่มแล้วกันว่า เราผมแบบมีเทคนิคการเล่นอะไรยังไงนะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับเรามาเรื่องของ การวิเคราะห์กราฟกันต่อดีกว่าเอาแบบพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ จุดไหนที่เป็นการกลับตัวนะครับเราพิจารณาเลยนะครับว่ามันเป็นแนวรับเอ้ยว่ามันเป็นแนวต้านอย่างเช่นจุดนี้ครับกราฟเป็นการเทลงมาโอเคเราพิจารณาแล้วว่าจุดเนี้ยแม่งคือแนวต้านเว้ย คือแนวต้านแสดงว่าถ้ากราฟเนี่ยมันมีการมาชนแนวต้านเนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาสนะครับที่กราฟมันจะกลับตัวลงแต่ในทางกลับกันครับถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้กราฟมีการปรับตัวขึ้นเราตีมาเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ พอเวลากราฟมันมีการลงมาโดนแนวรับอีกทีนึงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปเราก็อาจจะพิจารณา buy กันตรงนี้ประมาณนั้นครับประมาณนั้นนี่คือแนวรับแนวต้านถ้าสมมติเป็นแนวต้านถ้าชนแนวต้านให้ sell ถ้าลงมาชนแนวรับให้ buy ประมาณนั้น ส่วนอันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่เราต้องรู้เลยนะในวงการเทรดเนี่ยแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นเรื่องแบบ basic มาก ส่วนเทคนิคที่ผมใช้ก็คือเทคนิค trend line นั่นเองยังไงครับมาดูกันครับคือการตีจุดที่มันสัมผัสกันและมีการกลับตัว ยังไงครับมาดูกัน เห็นชุดนี้ไหมครับมีการกลับตัวลงปะ เห็นชุดนี้ไหมครับมีการกลับตัวลงปะตีเลยครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ พอตีเสร็จปุ๊บเวลากราฟมันย้อนกลับมาโดนเส้นเนี่ยเห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับมีการเทลงต่อครับนี่คือเทคนิคที่ผมใช้ครับหรืออย่างเช่นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ครับมีการดีดขึ้นไปใช่ไหมครับตรงนี้มีการดีดขึ้นไปใช่ไหมครับตีเลยครับผมสัมผัสกันปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับกราฟลงมาโดนเส้นครับคืออะไรขึ้นครับขึ้นไปต่อครับ อ่ะแค่นี้เลยครับแค่นี้เลยเทคนิคที่ผมใช้มีแค่นี้เลย แต่มันก็จะมีในกรณีที่ว่ามันทะลุแล้วกันครับทะลุยังไงครับดูกัน อย่างนี้แล้วกันครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับมีการกลับตัวลงตรงนี้มีการกลับตัวลงตีเส้นมาตรงนี้มีการทำอะไรขึ้นครับ breakout ครับหรือว่าทำลายโครงสร้างราคานั่นเองซึ่งถ้าสมมติว่า กราฟมันทะลุไปอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาย่อ buy แล้ว เวลามันย่อมาดูตรงนี้เราจะพิจารณา buy ก็ได้แต่มันไม่ย่อมาไง ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง basic หรือว่าเทคนิคละกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมจะบอกก็คือ เทคนิค trend line เนี่ย มันสัมพันธ์กับแนวรับแนวต้านทั้งหมดนะครับผมยังไงครับมาดูครับ สมมติว่าตรงนี้มันการกลับตัวลงตรงนี้มันการกลับตัวลงตีเลยครับผมตีเลยปึ๊บมาอย่างนี้ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ แสดงว่า ตรงนี้เนี่ยคือแนวต้านตรงนี้ก็คือแนวต้านและแสดงว่าจุดนี้เนี่ยคือแนวโน้มที่เป็นแนวต้านต่อไป และดูครับว่ามันใช่ไหมครับดูนะฮะตรงนี้ครับเห็นไหมครับ คืออะไรครับมีการกลับตัวลงใช่ไหมครับแสดงว่าตรงนี้คืออะไรครับ แนวต้านใช่ไหม แนวต้านอีกใช่ไหม แล้วดูกราฟครับลงมาชนแถวแนวต้านพอดีและเป็นการกลับตัวลงต่อ นี่ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย trend line นะครับมันจะสัมพันธ์กับแนวรับแนวต้านทั้งหมด ประมาณนั้นประมาณนั้น เรื่องเช่น ดูตรงไหนต่อเอาสัก ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ตีเส้นมาอ้าวมีการปรับตัวขึ้นมีการปรับตัวขึ้นตีเส้นครับ ปึ๊บ ตีเส้น เกิดอะไรขึ้นครับกราฟย้อนลงมาโดนดีดย้อนลงมาโดนดีด แต่อันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ว่า มันยังสามารถที่จะเล่นได้นะแต่ว่าผมมองว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงไปนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในที่แบบเส้นที่แบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ซึ่งเส้นที่แข็งแรงของระบบ trend line นะครับผมคือเส้นที่ตีจากรับมาต้านครับยังไงครับมาดูครับ ผมหาตัวอย่างก่อนนะ ตรงนี้คือแนวรับใช่ไหมครับเพราะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปและมีการทะลุแนวรับลงมาใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือแนวต้านใช่ไหมครับมีการเทลงมาใช่ไหมครับ เราตีครับปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าอยู่ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ว่าโอเคเข้าเงื่อนไขที่แบบว่า trend line ที่แข็งแรงนะครับผมแล้วดูครับเกิดอะไรขึ้นครับกราฟมันโดนเส้นครับมีการกดตัวลงครับ แค่นั้นเลยซึ่งถ้าอยู่ในกรณีนี้เนี่ยผมแทบจะเข้าตลอดเลยนะ เพราะว่ามันแบบ ผมมองว่ามันแข็งแรงหรือว่าอีกกรณีนึงก็คืออย่างนี้ ตึ๊บ เห็นไหมครับกดตัวลงกดตัวลงก่อนที่จะทะลุขึ้นไปและจุดนี้เนี่ยจะแสดงว่าเป็นจุดที่ว่ากราฟมีการทำลายโครงสร้างราคาขึ้นไปซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุด retest แล้วดูครับกราฟมันโดนเส้นมีการดีดกลับขึ้นไป แค่นี้เลยครับแค่นี้เลยนี่คือเทคนิคที่ผมใช้เลยแต่มันจะมีการตีที่มันละเอียดที่มันไม่ใช่แค่นี้ไงซึ่งไอ้ด้วยความที่ว่าเทคนิคนี้นะครับผมไม่ได้มีอยู่ในตำราหรือว่าไม่ได้เขียนออกมาเป็นหนังสือหรือเป็นทฤษฎีทำให้เราเข้าใจเนี่ยซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยพี่แฮมเป็นคนคิดค้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจเองอันนี้ผมพูดเลยนะอันนี้ผมไม่ได้กักด้วย คือลองนึกภาพนะครับอย่างเช่น ICT SMC หรืออะไรต่างๆที่เป็นระบบเทรดเนี่ยมันทำมาเป็นหนังสือทำให้เราเข้าใจเขียนให้เราเข้าใจอยู่แล้วว่ามันคืออย่างนี้อย่างนี้นะแต่กับการ trend line ที่พวกผมใช้เนี่ยคือส่วนมากเนี่ย trend line นะครับเขาจะตีเพื่อดูแนวโน้มกราฟใช่ไหมแต่ของพวกผมเนี่ยจะตีเพื่อหาจุดเข้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันไม่มีตำราแล้วแบบว่าพี่แฮมก็เป็นคนคิดค้นเทคนิคนี้ขึ้นมาพี่แฮมก็ เราก็ต้องทำความเข้าใจเองอะว่าแบบมันคืออะไรยังไงนะอะไรเงี้ยส่วนเรื่องแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ไปซึมซับในกลุ่มได้นะครับ ผมมองว่าโอเคเราก็รู้กันแค่นี้แหละมันก็ไม่มีอะไรเยอะหรอก ส่วนใครนะครับที่อยากจะเทรดด้วยกันนะครับ add Line นี้มาได้เลยนะครับผม ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเลย